ครับก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับ Pongthep Channel นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยคลิปก่อนหน้าที่เขื่อนปล่อยน้ำนะที่ผม unbox เจ้าตัวนี้ไปนะครับCanon EOS M50 Mark 2 นะครับ Mark 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน การใช้งานเบื้องต้นนะครับเนี่ย ครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้ว อันนี้สายผมให้ทางร้านเขาใส่มาให้นะผมใส่ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ต้องใส่แบตใส่เมมก่อนเนาะ ใต้เครื่องครับดันออกมาเลย ป้าบ ใส่แบตก็ต้องดูขั้วให้ดีๆนะครับ ขั้ว ใส่เข้าไป แล้วมันจะมีเดือยล็อกตรงนี้นะครับ จะมีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ย เวลาเราจะถอดแบตเราก็แค่ง้างเดือยออกมาแบตก็จะเด้งออกมาเองแบบนี้นะครับ ที่จริงควรใส่เมมก่อนนะแต่ผมลืม ใส่ไป เหมือนจะต้องหันตัวอักษรเข้าหาตัวแบตหรือเปล่าวะ จริงๆคู่มือมีบอกเลยแต่ผมลืม หันโลโก้เมมเข้าตัวแบตนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ปิดฝาครับ เสร็จแล้วเรามาใส่เลนส์กัน นี่ก็คือฝาปิดหน้าเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเลนส์เนาะเลนส์เป็น15กับหัว15 45 ISSTM นะครับ มันไม่โฟกัส แล้วช่างมันดูแค่คร่าวๆพอเนาะแสงไม่พอครับ แล้วก็ปิด เดี๋ยว ฝาเซ็นเซอร์ปิดทีหลังดีกว่าเปิดฝาเลนส์ก่อนเนาะเปิดท้ายเลนส์มาครับมันจะมีฝา ปิดหน้าเลนส์กับครอบท้ายเลนส์นะครับ หมุนออกครับทวนเข็มนะ ก็เจอเลนส์ อันนี้ก็เหมือนกัน ทวนเข็มนะ ทวนเข็ม ก็เปิดออกมา แล้วก็ใส่ดู mark นะครับมันจะมี mark สีขาวอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ใส่ให้ตรง mark สีขาวตรงนี้ ตรงนี้นี่ ครับ ตรงนี้นะ ใส่เข้าไป แล้วบิดตามเข็มครับให้ดังแก๊ก เรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลดล็อกเลนส์ครับเวลาเราต้องการถอดเราก็กดแล้วบิดทวนเลนส์ก็จะหลุดออกมานะครับระวังด้วย เสร็จแล้ว มีฝาสองอันที่เราถอดมาเนี่ย นะครับ มันหมุนใส่กันได้ครับมันหมุนใส่กันได้ แล้วก็เก็บไว้นี่ไม่ต้องหมุนแน่นมากเดี๋ยวพอจะใช้แล้วหมุนไม่ออกนะครับ แล้วก็เก็บไป ต่อมาดูครับเนี่ย Canon M50 เนี่ยจะมีแฟลชมาในตัวนะครับ แต่ ก็เล็กๆนะครับ ใช้มือนิ้วเขี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับ กดโฟกัสกัน แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นที่ใส่แฟลชเป็น hot shoe นะครับ ใส่แฟลชใส่อะไร ถัดมาก็จะเป็นช่องมองภาพหรือว่า Electronic Viewfinder นะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นชัตเตอร์นะครับ ตรงกลางนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่หมุนปรับค่าต่างๆ เวลาเราเลือกสมมติเราเซตค่าไหนเราต้องการให้เลขมากเลขน้อยเราก็มาหมุนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับ เวลาเราอยู่โหมดวิดีโอเราต้องกดตัวนี้เพื่อบันทึกนะ หรือจะกดที่หน้าจอก็ได้ตัวเนี้ย ส่วน ตัวนี้ก็เป็น ปุ่ม multifunction นะครับ มันมองไม่ชัดเนาะ ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเลือกโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกโหมดต่างๆ เสร็จแล้วมาเปิดเครื่องกันครับ เปิดเครื่องเดี๋ยวพับจอก่อนเนาะพับจอออกมาจะได้เห็นกัน เปิดเครื่อง บิด ลืมบอกอันนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่อง นะครับ ข้างๆปุ่มเลือกโหมดเนี่ย ครับ กดเปิดเครื่องมาปุ๊บ ปั๊บ เราจะยังถ่ายไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ก่อนนะ ขึ้นว่า ผลักสวิตช์เลนส์ไปทางสามเหลี่ยมค้างไว้แล้วหมุนเลนส์เพื่อถ่ายภาพได้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ ไปทางสามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือ กดลูกบิดครับอันนี้เลนส์ระยะเริ่มต้นมันอยู่ที่15ก็คือ ต้องหมุนมาครั้งแรกที่15นะครับ ล็อกแรกของมัน สตาร์ทเลนส์เริ่มต้น ตอนนี้ก็ ถ่ายได้แล้วอันนี้อยู่ในโหมดวิดีโอครับที่มันมืดเพราะว่าไม่ได้เปิดฝาเลนส์แค่นั้นเองครับ ได้แล้วครับ นะ อันนี้ก็คือ สอนวิธีการใช้งานกล้องเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ที่เหลือใครจะเลือกปรับโหมดอะไรก็ปรับเอาเดี๋ยวผมจะมาลงลึกอีกทีนะเพราะผมก็ยังไม่ค่อยเป็นผมเพิ่งหัดทำ นะครับ ทีนี้ก็เลือกถ่ายได้แล้วนะครับพอปรับโหมดสมมตินะ ไม่โฟกัส <laughs> นะครับ ก็เลือกถ่ายแล้วนะ ครับ เสร็จแล้วพอ เราจะเลิกเก็บกล้องใส่กระเป๋าเราจะไม่ใช้แล้ว สมมติเรามีทริปไปเราก็ปิดฝาเลนส์นะครับ ปิดฝาเลนส์ปิดเครื่อง ก่อนเปลี่ยนเลนส์ทุกครั้งก็ต้องปิดเครื่องนะครับ แล้วก็บิดสวิตช์ล็อกเหมือนเดิมครับ หมุนเลนส์กลับครับ ก็ถ้าจอมันปิดได้ก็ flip ปิดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้ต่อก็ไม่ต้องปิดครับ ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกครับ อันนี้ก็เป็น รีวิวการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆของ Canon EOS M50 Mark II นะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย